สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโจ้ศิริวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ผมได้มีดเก่ามานะครับเป็นมีดเหน็บหรือมีดพกนะ ขนาดความยาว วัดได้สิบนิ้วนะครับจาก ด้ามและ ด้ามและฝักนะครับรวมกันประมาณสิบนิ้วนะ เป็นมีดเป็นมีดหลูบเงินนะครับมีดล้านนานะครับเล่มนี้ ผมเพิ่งไปเช่ามา จากพี่ๆนะครับขอแบ่งพี่เขามานะฮะในราคา แปดพัน แปดพัน บาทนะฮะ เล่มนี้ ผมชอบตรงที่ว่ามีความเก่านะ ความเก่าเป็นธรรมชาตินะ ด้ามจะเป็นด้ามงานะครับจะเป็นด้ามงากำจัดงากำจายนะ เป็นงาช้างนะฮะ นี่จะเป็นงาแท้เลยนะครับนี่ นะครับก็ชมไปพร้อมๆกันเลยครับเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่ ศิลปะชั้นครูนะครับเล่มนี้ดูนะ ดูโดยรวมนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวมีดเก่า เก่าธรรมชาตินะเล่มนี้ ความเก่าก็คือ งามันได้อายุแล้วก็มีการปิแตกออกนะทำให้ตัวเงินที่หุ้มหุ้มด้ามหุ้มปลอกอ่าตัวนี้ไว้จะปิออกมานะ เพราะว่าความเก่าคือแบบ อายุน่าจะเกือบเกือบร้อยนะเล่มนี้ รู้จักตัวเงินตัวอะไรนี่คือหมดยางแล้วนะครับ สวยมากนะครับเล่มนี้ เดี๋ยวมาดูด้ามกัน โหนี่ความเก่านะพี่ งานี่คือแบบเหลืองฉ่ำ งากำจัดนะ ตัวนี้จะพันได้ด้วยด้ายแดงนะน่าจะคล้ายๆเป็นผ้ายันนะครับ ก็สำหรับพี่ๆหรือเพื่อนๆคนไหนมีความรู้ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะครับ ส่วนตัวมีดลักษณะแบบนี้ที่เห็นๆกันก็น่าจะไปศิลปะทางภาคเหนือนะครับ มีดล้านนามีด นะครับมีด มีดเมืองนะครับ มีดล้านนานะครับเล่มนี้ สันนิผมคิดว่าน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะครับตามประวัติน่าจะเป็นมีดทำใช้สำหรับ เจ้าขุนมูลนายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับจะ มีมีดลักษณะนี้ไว้ใช้นะครับซึ่งคนธรรมดาก็ จะมีแบบนี้ในสมัยนั้นก็น่าจะยากนะครับเพราะว่า ด้วย ตัวเงิน ต้องเป็นช่างฝีมือนะครับทำนะครับ เดี๋ยวจะมาดูใบมีดกันนะครับ ลักษณะใบมีดก็คล้ายๆมีดทรงใบข้าวหรือมีดหมอนะครับ คล้ายๆทรงปลาซิวนะครับ ถ้าผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่นะครับยังไม่ เก่งนะครับก็พอรู้ นะครับ ยังคมอยู่เลยครับเล่มนี้โหคมคมมากครับ นะ โหสวยนะครับ ก็มีคน inbox เข้ามานะครับ หลังไมค์ครับ ลง หน้าเฟซไปนะครับ ก็ ถามราคากันเข้ามาเยอะเลยนะครับ เล่มนี้ แต่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่าจะเก็บไว้สะสมไว้นะครับ นี่นะครับ ใครมีมีดลักษณะอย่างนี้นะครับ เก็บไว้ให้ดีๆนะครับ เอาไว้เป็น มรดก ให้ลูกหลานนะครับ ซึ่งเล่มนี้นี่คือเป็นเจ้าของเก่าเขาบอกเป็นของปู่เขานะฮะ ของปู่เขาเลยนะครับ เล่มนี้จะเป็น มรดกตกทอดนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากมีดที่เขา วางขายกันครับ ตัวงาตัวฝักนี่จะใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นยุคต้นๆแบบตัวจริงนะครับผมนะครับ นี่นะให้ดู ดู รายละเอียดนะครับ ศิลปะสวยงามนะครับ นี่การแกะ ลายแน่น นี่นะครับ กระชับนะฮะ น้ำหนักก็น้ำหนักหน่วงๆนะครับ น้ำหนักจะหน่วงๆมีน้ำหนักครับ เห็นแตกแบบนี้นี่คือแบบ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าพี่ๆท่านไหนมีนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ดูนะครับ ไว้ให้ลูกหลาน เก็บไว้ศึกษานะครับ ว่าความเก่าธรรมชาติเป็นแบบไหนนะครับ ปัจจุบันก็มีทำขึ้นมาใหม่มีนะครับ มีดลักษณะแบบนี้แต่ว่า ราคาค่อนข้างที่จะสูงครับ ด้วยขนาดความสวยงามนะครับ ใหม่ๆนี่ก็ต้องมีหมื่นสองหมื่นแล้วนะครับผมเนาะ แต่เล่มนี้ผมเป็นมีดเก่ามีดมีดแท้นะฮะ ก็นำมาให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องเล็กๆของผมนะครับ อยากให้ผมทำคลิป ถ้าชอบคลิปลักษณะแบบนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถ้าไม่ เกินความสามารถนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะครับผม สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ